หอมๆ พี่น้องครับ นี่ ใส่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เขาเรียกว่าอ่อม แกงอ่อม ก็ใส่ได้หมด มันเป็นการพลิกแพลงของอาหารนะครับ แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดแบบใด บ่มีการตายตัวพี่น้องครับ เดี๋ยวแต่ว่าเฮ็ดครัวนี่สิเฮ็ดอาหารจีนให้กินอยู่ดอกพี่น้องครับ ผมเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้ เพราะผมเคยเป็นกุ๊กนะครับ เป็นลูกน้องเพิ่น ไปเฮ็ดงานโรงแรม เพิ่นจั่งใดอะ เพิ่นสอน เพิ่นเรียกตวนเด็กน้อย เอาไปเฮ็ดงาน ตอนนั้นไปเฮ็ดงาน เพิ่นเรียกตวน ก็เลยรับไปเป็นม้าเร็ว ไปอยู่ในครัวล่ะ เอิ้นม้าเร็ว ผมบ่ทิ้งนะครับ เนี่ย ตรงก้านเนี่ย ผมว่าผมมักกินนะ มันสิออกขมๆ ออกนิดนึง แล้วก็ออกเป็นมันๆ นะครับ อย่าไปทิ้ง นี่แหละ เอาไปเฮ็ดจับฉ่ายพี่น้อง อันที่พี่น้องกินจับฉ่ายกันเนี่ย ที่ว่า แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดนะ เขาบ่ทิ้งเด้ นะครับ เนี่ย จับฉ่าย ต้มจับฉ่ายกินกับต้ม โอ้ย สุดยอดนะครับ พี่น้อง นี่ ผมนี่เป็นคนมักเฮ็ดอาหารครับ ทำอาหาร อาหารการกินนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็สถานที่มันก็บ่อยากสิโชว์คือผู้อื่นเขา มันก็โชว์บ่ได้พี่น้องครับ เพราะว่าสถานที่มันบ่อำนวยนะพี่น้องครับ ก็ใส่ แต่ว่ากระทะข่อยนี่บักใหญ่เด้อครับ กระทะผม เป็น โอ้ ใหญ่คัก แล้วก็จั่งมาเฮ็ดครับพี่น้องครับ แน่ เหี่ยหมดบัดนี้ <laughs> นี่กำลังเดือดพี่น้องครับ กำลังเดือด เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันใหม่ครับพี่น้องครับ กำลังฮ้อนพี่น้องครับ กำลังฮ้อน เมื่อกี้หยุดไปถามฮ้อนพี่น้องครับ นี่กำลังร้อนนะ หอมพี่น้องครับ อ่อมเนื้อ อ่อมเครื่องในเนื้อ ผสมนะฮะ ใส่ดอกกะหล่ำ บ่ต้องพิถีพิถันมากมายนะ เพิ่นว่าไอ้ที่พรเจ้านะ เพิ่นว่า ข้อยฮู้ว่าเจ้ามีหยังเจ้าก็ใส่ใส่ลงไป มีอะไรมีอะไรแล้วก็ใส่ใส่ลงไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เทให้หมากิน เพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง นี่กำลัง เห็นไหมครับ นี่ เป็น มีเนื้อนะครับ มีเครื่องใน เครื่องในเนื้อวัวนะครับ มีไส้ มีหยังพวกนี้ครับ มีตับ มีม้าม แล้วก็มี เนื้อติดมันนะครับ นี่แหละของมักข่อย มีสะใบายนาง มีอีหยังผ้าขี้ริ้วหยังพวกนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ ถ้าไปเป็นกระทะแบบจวดจ้าดจวดจ้าดเลย โอ้ย บ่ท่าโดนไปเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ตับปอดนะฮะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ <laughs> ได้ไหมเราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง โอ้ <laughs> ไปคักไปแน่หน่อยที่บ้านเจ้าก็ได้ นี่ ใส่ใบยี่หร่าจักหน่อยพี่น้องครับ ดับกลิ่น นี่ใบยี่หร่าลงไปสักหน่อยแล้วก็ใบมะกรูดยังเหลือพี่น้องก็ใส่ลงไปครับพี่น้องครับ อะไรมันกินแล้วแซ่บ อย่าไปขี้ถี่ เพิ่นว่า อย่าไปขี้ถี่นะ ขี้ถี่อันตายไปบ่ได้กินเด้ เพิ่นว่า โอ้ย หอมใส่ยี่หร่าแฮงหอมพี่น้องครับ อ่อมสามปี <laughs> อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่งสีเบิ่งสัน ความสุกเลยพี่น้องครับ ความสุกแล้ว มาเด้อ มากินนำกันพี่น้องครับ ผมก็เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆนี่แหละ มีหยังก็เอิ้นกันนะฮะ บ่มีลีลาคือเพิ่นดอกพี่น้องครับ เพิ่นมีทุนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ขาตั้งกล้องเจ้าของบ่มี ยังตั้งแบบใดที่พรเจ้าก็ได้ ไปตั้ง ไปใส่อันกล้องเขา <laughs> เอา อยากได้อยู่พี่น้องครับ ธรรมดาละ ถ้าเงินดงเงินเดือน ด้านออกให้ ดีใจนำผู้ใดเงินเดือนพี่น้องครับ ข้อยก็เฮ็ดไปพี่น้อง นี่ เฮ็ดไป บ่ปังคือเพิ่นนะ เพิ่นปัง เพิ่นได้เงินกัน เฮาก็ เอ้า สู้ๆไปพี่น้องครับ อุ้ย หอมคักหอมแน่พี่น้องครับ ตอนนี้ ไป พูดอะพี่น้องครับ อุ้ย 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 เดี๋ยวเบิ่ง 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 นี่ นี่ มันต้องมีการซิมต่อพี่น้องเนาะ อุ้ย พี่น้องครับ รสชาติสิเป็นจังใดทิดพร ซิมเบิ่งดอ เพิ่นว่า นี่ครับ นี่ครับ พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ อ่อมอ่อม อ่อมอ่อม <laughs> ถ้าไปคาเฟ่ออฟเพิ่นว่า <laughs> จะเป็นดอกไผ่ก็ได้ สดน้ำก็เลยนี่พี่น้องครับ ให้ซูมอีกทีหนึ่ง เอ้ย เหี่ยซ้ำข่อยก็ได้เนาะ สวดลวด โอ้โห ขมอ่อมลอมพี่น้องครับ หอมเนื้อ นี่ เห็นป่ะครับ เดี๋ยวสิว่าข่อยอันเฮ็ดเป็นตาไก่นะครับ โอ้ย ฮ้อนแล้วเนาะกระไดเนี่ย อันนี้ติดมันครับเนี่ย เนื้อติดมัน อื้อหือ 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 อ่อมเนื้อ อื้อหือ ติดมันพี่น้องครับ ออกขม ผมใส่ทั้งเพี้ย ใส่ทั้งดี ดีถุงหนึ่งใส่หมดเลยนะครับ เนี่ย ว้าย สุดยอดพี่น้องครับ เบิ่งนี่นะ สุดยอดมากเลย เห็นไหมฮะ ว้า อื้อหือ โอ้โห อ่ะ สุกแล้วไปกินนำกันพี่น้องครับ อ่อมเนื้อ อ่อมเครื่องในเนื้อผสมเนื้อ ใส่ดอกกะหล่ำ ใบยี่หร่า ฝีมืออาชีพพร สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กะมีส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อน ไปกินอ่อมเนื้อนำกันครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย